ถามว่าได้ผลไหมได้ผลท่านผู้ชมเพราะอย่างน้อยเราเห็นภาพชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง BGF กะเหรี่ยง DKBA รวมถึงรัฐบาลทหารเมียนมา ภาพที่เห็นก็คือการพยายามที่จะกวาดล้างขบวนการ call center ได้เท็จจริงประการใดอันนี้ต้องรอดูแต่ที่เป็นรูปธรรมแล้วก็คือการเอาคนที่อยู่ในขบวนการ call center ส่งข้ามมาที่ประเทศไทยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ หลังจากวันนี้เข้าสู่วันที่ 9 ใช่ไหมของมาตรการตัดไฟตัด
ค่ะ
อะไรนะ
ตั
น้ำมัน
ดน้ำมันแล้วก็ตัดอินเทอร์เน็ต
ส่วนเน็ตยังมีปัญหาเล็กน้อยหรือไม่ มีรายงานนะครับทุกผู้ชมเมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวจากกองกำลัง BGF พันเอกมองชิตโต เสนาธิการกองกำลัง BGF พันโทมองวิน ผู้บัญชาการบก.ควบคุมพื้นที่ที่ 3 พันตรีแต่งวินผบ.บก.ควบคุมพื้นที่ที่ 2และพันโทเมาะตงผบ.บก.ควบคุมพื้นที่ที่ 4ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีนักลงทุนสัญชาติจีนมาเช่าพื้นที่แล้วทราบต่อมาว่าเป็นการเปิดกิจการแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ มีรายงานว่ามอง ผู้บัญชาการทั้งหลายเนี่ย
ได้จัดประชุมร่วมกันค่ะแล้วก็มีมติจะดำเนินการกวาดล้างและจับกุมบุคคลสัญชาติจีนที่เข้ามาดำเนินกิจการ call center ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีซึ่งคาดว่ามีจำนวนประมาณ 10,000 คน
นี่ หมื่นคนเลยเหรอ
โดยจะขอส่งตัวกลับผ่านประเทศไทยนะคะ
บริเวณสภามิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2กำหนดเป้าหมายว่าถ้าไทยโอเค เดี๋ยวจะส่งมาวันละ500 คน
รวมทั้งหมดก็ประมาณ 20 วัน
หมื่นคน ถ้าทางการไทยไม่ขัดข้อง
ทางกลุ่มกองกำลัง BGF จะสามารถเริ่มดำเนินการกวาดล้างแล้วก็จะจับคนจีนที่ดำเนินกิจการ call center ในจังหวัดเมียวดีได้ตั้งแต่วันนี้ก็คือ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป
ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเห็นว่า BGF เนี่ย
ต้องการจะแสดงความจริงใจค่ะว่ากลุ่ม BGF พร้อมจะให้ความร่วมมือกับทางการไทยในการแก้ไขปัญหา call center อย่างจริงจัง
ทั้งนี้ รายงานข่าวระบุว่าหน่วยงานความมั่นคงรับทราบแล้ว
ได้เสนอให้ประสานสถานทูตจีนและส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการในระดับนโยบายต่อไป
ท่านผู้ชมฮะประเด็นนี้เมื่อวานมันก็ไปสอดรับกับที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหมแม้จะลงพื้นที่ภาคตะวันออกแต่ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นพื้นที่ภาคตะวันตกก็หมายถึงทางติดกับเมียนมานี่แหละ ท่านผู้ชม คุณภูมิธรรมบอกนะครับว่าเมียนมาเองเนี่ย ได้ขอส่ง53เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งก็มีการประสานมา ส่งมาเมื่อวานนี้รอบแรก53คนจาก8ประเทศเพราะทางการเมียนมาดูแลไม่ไหว แล้วก็ประสานงานภายในกับเมียนมาเพิ่มไปด้วยเลยว่าเอาหน้า ถ้าต้องการจะลดความกดดันเรื่องตัดไฟตัดน้ำมันนะ ก็ทำให้เราเห็นได้ไหม
ว่าประเทศของเขาปลอดภัยจากเรื่องนี้คือตรงนี้คุณภูมิธรรมบอกเรามาถูกทางแล้ว
ไอการที่จะมาบอกว่าเดี๋ยวจะปิดเส้นทางไม่เอาขาวข้าวของจากประเทศไทยสินค้าเข้าไปขายเนี่ยมันขู่เราไม่ได้หรอก
มันไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของเขา
นี่ฮะท่านผู้ชม รายงานระบุว่า53คนล็อตแรก8ชาติ เป็นฟิลิปปินส์12 เคนยา4แทนซาเนีย1 บราซิล 2เอธิโอเปีย21ปากีสถาน5
เคนยา 4 บราซิล 2 บังกลาเทศ2แล้วก็เนปาล6ค่ะ
เสียงนี่เป็นช่วงไหน ช่วงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบอกกับทางการเมียนมาใช่ไหมว่า ถ้าจะลดความกดดันเรื่องตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ต ทำให้เราเห็นหน่อยซิว่า ควร ดำเนินการอย่างไร
ฝั่งนู้นว่าถ้ายังต้องการให้เราช่วยลดความกดดันลงนะครับในเรื่องการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตเนี่ยเขาต้องทำให้เราเห็นว่าประเทศเขาคลีนจากเรื่องนี้เพราะนั้นเขาเองเขาก็ ต้องจัดการดำเนินการตามแรงกดดันของเราคิดว่าตรงนี้เราก็มาถูกทางแล้วไอการที่มาขู่เราว่าจะตัดไม่ทางไม่ให้สินค้าเขามันไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นขู่เราไม่ได้นะครับอ๋อผมพูดชัดเจนแล้วครับว่าเราจะไม่ตั้งศูนย์อพยพนะครับหนึ่งก็คือต้องมีประเทศเจ้าของ
อพยพก็แปลว่าเขาจะส่งกลับมา เราจะประสานประเทศต้นทางว่าคุณมารับไปด้วยเลย
ค่ะ
ไม่ตั้งศูนย์อพยพเข้ามาปุ๊บคัดกรองก่อนว่าจะเป็นกรณีของเหยื่อจริงไหมหรือเป็นคนที่สมัครใจไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วยังไงก็แล้วแต่ส่งกลับ อาจได้ประสานกับหลายประเทศอย่างน้อย20ประเทศแล้ว
ค่ะ
เขายินดีจะมารับคนของเขากลับไปท่านผู้ชม แล้วจากนั้นมาเป็นระลอกทราบต่อมาว่าจะส่งกลับอีก200กว่าคนใช่ไหม
ใช่ค่ะอีกล็อตหนึ่ง
แล้วต่อมาคนภูมิธรรมก็บอกล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชม เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมามันเข้าเขากับที่ BGF แถลง ว่ามันยังมีอีกประมาณสัก 7,000 คน
ที่กำลังรอปล่อยตัวอยู่ค่ะ
หมายถึงจะปล่อยตัวมาแล้วมันต้องมาทางประเทศไทยใช่ไหม
ใช่คือเขาขอไทยว่าเขาจะขอผ่านมาเนี่ยค่ะซึ่งคุณภูมิธรรมก็ย้ำว่ามาตรการของไทยคือเราจะประสานประเทศปลายทางให้มารับตัวกลับไปเลยได้โดยตรงไม่ต้องค้างไม่ต้องตกค้างอยู่ที่จังหวัดตาก
นอกจากนี้ ที่จีนร้องขอและเราก็พยายามจะติดตาม ไอ้หัวหน้าแก๊งที่จับนักแสดงจีนซิงซิงไป ขบวนการนั้นเนี่ย คนภูมิธรรมบอกได้รับแจ้งมาแล้วนะครับทุกผู้ชมว่า
สามารถจับกุมตัวหัวหน้าแก๊งได้ทั้งหมดแล้ว
แล้วจะส่งตัวให้จีนดำเนินคดีตามกฎหมายเลยนี่ ดูเหมือนมันได้ไปหมดเลยนะ ตั้งแต่ตัดไฟตัดน้ำมันเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้น ขณะนี้สถานทูตต่างๆทั้งแอฟริกาลาตินอเมริกายุโรปเอเชียญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียได้ประสานกลับมาแล้ว
พร้อมจะรับตัวเหยื่อกลับค่ะ
เมื่อวานนี้ไปดูภาพประวัติศาสตร์ล็อตใหญ่นั่นก็คือการส่งตัว 260 เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จากทางด้านของเมียวดี ส่งมาที่ประเทศไทย ทางช่องท่าข้ามสินค้าหมายเลข 28 อำเภอพบพระจังหวัดตาก ฉก.ราชมนูกองกำลังนเรศวรบูรณาการกับฝ่ายปกครอง โรงพักพบพระตชด.และพม.ไปรับตัวกลับมา เป็นบุคคลต่างชาติ 260 คน เป็นผู้ชาย 221 หญิง 39 จาก 20 สัญชาติ โดยฝ่ายเมียนมาและกองกำลัง DKBA ส่งมอบมาท่านผู้ชม ก็มีการคัดกรองในเบื้องต้น ประกอบด้วยข้อมูลอย่างที่เห็นหน้าจอ 20 ชาติ มากที่สุดคือเอธิโอเปียครับ 138 คนเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
มาเลเซียก็ไม่น้อยนะ 15 คน
แล้วก็มีเคนยาก็ 23 คนนะคะ
จีนเนี่ย 10 คน นี่ยกเป็นตัวอย่างล็อตนี้ ทางฝั่งเราก็ไปตั้งขบวนรถบรรทุกรอรับเลย10 คันกำลังพลอาวุธครบมือ ทางฝั่งนั้นก็ 4 โมงเย็น ขบวนรถยนต์ในเมียนมากองกำลังติดอาวุธคุ้มกันคนต่างชาติ 260 คน ลงโป๊ะสินค้าท่าเรือ
แล้วก็ข้ามเข้ามาที่ฝั่งไทย
นี่ พอมาถึง ก็นำขึ้นรถทหารที่จัดเตรียมเอาไว้ มีชายพิการขาขาดชาวมาเลเซียอยู่ด้วยคนหนึ่งนะ
คือระหว่างเดินก็ใช้ไม้เท้าเนี่ยค่ะ
ทั้งนี้ณขณะนี้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกมาหรือใครสมัครใจมาทำงานในเมียนมาแล้วแฝงตัวมา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาว
ไอ้ตัวเลขอย่างที่เราบอกไป
ค่ะแถบแอฟริกากับเอเชียนี่แหละค่ะ
แต่เท่าที่สังเกตด้วยตาบางรายต่างชาติมีรอยฟกช้ำถูกทำร้ายสัก 5-6 คน เนี่ย ก็มีการนำตัวไปที่อำเภอพบพระเพื่อทำการคัดแยกถูกไหมน้องไบร์ท ทางด้านผู้บังคับการฉก.ราชมนูบอกว่ายังไง
พันเอกณัฐกรเรือนติ๊บท่านบอกว่ารับมาทั้งหมดเนี่ย250 คนในล็อต2เนี่ยสภาพคือแข็งแรงดีมีเจ็บป่วยบ้างโดนทำร้ายร่างกายส่วนสภาพจิตใจหลังจากที่ข้ามมาเหมือนพวกเขาดีใจเพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ยน่าจะอยู่ในสภาพที่จำกัด
เดี๋ยวจะเข้ากระบวนการคัดกรองท่านผู้ชม ถึงแม้จะยังไม่ใช่คนไทยนะคนไทยต้องรอทางฝั่งตะวันออกไอ้นี่ตะวันตกอ้าวอย่างที่บอกถ้ามีการเอาคนในกระบวนการจะสมัครใจหรือโดนหลอกเป็นเหยื่อเอากลับมาให้เห็นว่าเริ่มมีการทลายได้เพลงนี้เนี่ยมันจะเข้า
ค่ะ
ท่านผู้ชม ที่ใช้เปิดที่สระแก้ววันก่อน
ตอนที่ตัดริบบิ้น
12 นาที เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ คนภูมิธรรมคุณประเสริฐจากดี กสทช.คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีท่องเที่ยวไปสระแก้วเมื่อวาน เปิดปฏิบัติการ ถึงขนาดวางแผนตั้งงบประมาณสร้างกำแพงเหมือนสหรัฐกับเม็กซิโกแล้วนะเดี๋ยวกลับมา